สวัสดีครับผมครับ เมื่อวานทำคลิปสั้นลง YouTube นะฮะ นอยเม็ดเดียว 69 นะฮะ เมื่อวาน ออก 96 ครับ ล่า 6 เม็ดเดียว 69 นะครับ เมื่อวานเลข 5 ตัว เลข 5 ตัวที่ลงในกลุ่มเมื่อวานนะครับ ผมลงตอนกี่โมง ตอน6 โมงกว่านะครับตอนเช้า ลงใน Facebook แล้วมีปัญหา ผมครับไปเพื่อนขึ้นน้ำหน่อยเหรอวะ อันนี้ซอนพูดปะโอเค ซอนเดียว ผมครับทำคลิปลงเฟซแล้วมีปัญหานะฮะ ปิดกั้น ผมก็เลยลงใน YouTube นะครับ เรามาดูเล่นๆขำๆกันอีกนะฮะวันนี้ หุ้นรอบโลก ล่านอย 1 ครับผม วันนี้ลงสายหน่อย 1 นะฮะ เม็ดเดียว 17 นะครับ นะฮะ มีเพื่อนๆถามมามีลาวไหม มีครับลาววันนี้ก็ได้1เหมือนกันนะฮะ ก็ดูเล่นๆขำๆเพื่อความบันเทิงครับผมครับลาวเช้าวี189นะฮะ นี่ผมให้ล่า1มี189นะครับ เลข6ตัวก็คือ013789นะฮะ ล่านอยวันนี้1ครับ เม็ดเดียว17เลข6ตัวก็คือ013789นะครับทำคลิปสั้นๆลง YouTube นะครับ เพราะว่าลง Facebook แล้วชอบมีปัญหาครับ ดูเล่นๆขำๆเพื่อความบันเทิงครับ สูตรมีเข้ามีหลุดก็เป็นเพียงแค่แนวทาง ดูเล่นๆขำๆเท่านั้นครับคำเตือน ดูเล่นๆขำๆเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับผม